สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที Genius ครับ ผมครูแจ็คครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ MakeCode microbit นะครับสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณในตอนที่ หนึ่ง กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราสามารถเล่น microbit ได้ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ makecode dot com นะครับ โดยข้อดีของการเล่นผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็คือเราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เลย เราสามารถเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ และอันที่สองนะครับ เราสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ โดยนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปโหลดใน Windows Store ได้นะครับ ที่ชื่อว่า MakeCode for Microbit นะครับ แต่ที่สำคัญเลยที่นักเรียนจะเล่นออฟไลน์ได้ก็คือต้องเป็น Windows สิบ เท่านั้นนะครับ นักเรียนถึงจะสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นในตอนที่ หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะครับ อันดับแรกเลยหน้าจอนะครับ นักเรียนจะเห็นคำว่า New Project ให้นักเรียนคลิกคำว่า New Project นะครับ และพิมพ์คำว่า Project หนึ่ง นะครับ เพราะว่าตอนนี้ของเราเป็นงานชิ้นที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็กดเข้ามานะครับผม อันดับต่อไปนะครับ นักเรียนจะเข้ามาเห็นหน้า interface ของการทำงานนะครับ การเขียนโค้ดของบอร์ด micro:bit และนักเรียนจะเห็นนะครับตัวบอร์ด micro:bit นะครับ หรือ Simulator นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็น Simulator เนี่ยในส่วนนี้นะครับของบอร์ด micro:bit เนี่ยซึ่งจะจำลองนะครับ การทำงานทุกอย่างของเหมือนจริงเลยนะครับ และเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่สำหรับเบื้องต้นนะครับของคนเริ่มใช้งานนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนจริงเลยทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ โดยจะมีปุ่ม A ปุ่ม B การเช็คการเขย่านะครับ หรือว่าการเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ก็จะเป็นการจำลองเสมือนจริงเลยนะครับผม อันดับต่อไปนะครับ ให้นักเรียนมาดูที่ส่วนของข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยตอนนี้เราทำงานอยู่ในรูปแบบของบล็อกนะครับ ผมบล็อกก็คือการดึงมาต่อกันต่อนะครับ เป็นให้มันเข้ากันนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการต่อเป็นแบบบล็อกนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับของข้างบนเขียนว่า JavaScript นะครับ JavaScript เนี่ยจะเป็นการเขียนฟังก์ชันนะครับ ในการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม อันนี้จะเป็นในระดับของนักเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วนะครับ ในการเรียนในการเขียนโค้ดที่มีคำสั่งที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่ของเราอยู่ในระดับชั้นประถมนะครับ เราจะมาเขียนในรูปแบบของบล็อกกันก่อนนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูส่วนของเมนูนะครับ เมนูเราจะมีเมนูเยอะเลยในการทำงานนะครับ ทั้ง Basic Input Music อันเนี้ยนะครับ Radio นะครับ Loop Logic นะครับของเราจะมีการทำงานทั้งหมด แต่ตอนนี้นะครับครูจะมาสอนพื้นฐานของ การใช้งานเบื้องต้นก่อนให้นักเรียนรู้กระบวนการทำงาน และเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับผม โดย หน้าจอนะครับเราจะเจอเกี่ยวกับอันดับแรกคือ On Start นะครับ On Start เนี่ยเป็นการทำงานในรูปแบบของคำสั่งในหนึ่งครั้งนะครับ แต่ Forever นะครับเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่อง หรือการทำงานซ้ำไปซ้ำมานะครับผม เดี๋ยวครูจะทดลองให้นักเรียนดูนะครับอ่าเรามาดูที่ On Start กันก่อนนะครับ ครูจะทำงานในรูปแบบของในส่วนของ On Start ให้นักเรียนดู นักเรียนเข้าที่ Basic นะครับ และเลือกที่ Show Icon นะครับนำมาวางไว้ที่ On Start และก็เลือกรูปภาพที่เป็นหัวใจรูปเล็กนะครับผม และก็เลือกที่ Basic อีกหนึ่งรอบ เลือก Show Icon เหมือนเดิมนะครับ เป็นการโชว์รูปหัวใจรูปใหญ่ ให้นักเรียนสังเกตที่ Simulator หรือว่าแบบจำลองของบอร์ด Microbit นะครับ ว่าจะมีการทำงานเป็นยังไง กด Play นะครับ จะมีโชว์เล็กแล้วก็โชว์หัวใจใหญ่ เห็นไหมครับ จะเป็นการทำงานแค่หนึ่งรอบนะครับ แต่เราลองใช้คำสั่งนี้มาไว้ใน for forever นะครับ จะเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่อง ให้นักเรียนลองกด play ดู นะครับ รูปหัวใจจะมีการเต้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม อันนี้คือ ส่วนของ forever นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการที่จะเอาคำสั่งตรงนี้ทิ้งก็สามารถลากและมาไว้ที่ส่วนของเมนู ก็จะเป็นการเคลียร์คำสั่งใหม่นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับครูจะมาสอนในการกดปุ่ม A ว่าโชว์อะไร แล้วก็กดปุ่ม B โชว์อะไรนะครับ โดยอันดับแรกเลยนะครับ ครูให้นักเรียนเข้าที่ Input ก่อนนะครับ และเลือกที่ On Button นะครับ ให้นักเรียนลากลงมาวางไว้ จะเป็นสีม่วงนะครับผม โดยอันดับต่อไปให้นักเรียนเข้าที่ Basic นะครับ แล้วก็เข้าที่ Show String นะครับ เลือกมาต่อ นะครับผม เมื่อนักเรียนอันนี้คือหนึ่งคำสั่งนะครับ เมื่อนักเรียนกดปุ่ม A จะโชว์คำว่า hello นะครับ อ่ะให้นักเรียนดู อ่ะเห็นไหมครับ เมื่อกดปุ่ม A จะโชว์คำว่า hello อันนี้คือการควบคุมการกดปุ่ม A นะครับ ให้โชว์อะไร ต่อไปนะครับ จะเป็นการ Copy นะครับ ส่วนของตรงนี้มา โดยการให้นักเรียนคลิกขวา และเลือกดู Duplicate นะครับผม เมื่อนักเรียนเลือก Duplicate แล้ว นักเรียนจะเห็นมีการ Copy ออกมาหนึ่งอัน แต่ยังเป็นพื้นหลังโปร่งใสอยู่ เพราะว่าการทำงาน A กับการทำงาน A มีการทำงานที่ซับซ้อน มันซ้อนทับกันอยู่ ให้เราเปลี่ยนตรงที่เป็นโปร่งใสนะครับ เป็น B นะครับ การทำงานมันก็จะ คนละปุ่มกันแล้ว ให้นักเรียนเลือก ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อตัวเอง ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองนะครับ อ่าครูก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเอง เมื่อครูกดปุ่ม B ก็จะโชว์ชื่อของครูนะครับผม อ่าอันนี้คือการทำงาน เวลานักเรียนกดปุ่ม A จะโชว์คำว่า hello นะครับ เมื่อนักเรียนกดปุ่ม B จะโชว์เป็นชื่อครูนะครับผม อันนี้คือการทำงาน และอีกอันนึงนะครับ เป็นทริคเล็กๆ ที่ให้นักเรียนได้รู้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าในการทำงานนี้คือทำงานอะไร โดยที่ให้เราคลิกขวานะครับ และเลือก add comment นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ไปได้เลยว่า กด ปุ่ม A นะครับ จะเท่ากับ แสดง hello นะครับ นักเรียนก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับ กดปุ่ม A จะ แสดงคำว่า hello เราก็สามารถที่จะ รู้ได้เลยว่าคำสั่งตรงนี้เราทำไว้อะไรนะครับผม อันนี้คือเป็น ความรู้ง่ายๆนะครับ เป็นการใช้เครื่องมือง่ายๆ เบื้องต้นนะครับ ใน ตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เรามาเรียนเบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้บอร์ด micro:bit กันแล้วนะครับ และเราก็สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์กันแล้วนะครับ นักเรียนลองไปใช้งานดูนะครับ แล้วค่อยมาเรียนใน อี พี ต่อไปของครูนะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับผม แล้วครูขอฝากไว้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับผม สวัสดีครับ